ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมและโปรบอสนะครับเราสองคนมาอยู่กันที่
ธนิยะครับผม
ก็เป็นงานนะครับเกี่ยวกับ The Hottest Item of 2023 นะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นงานที่ธนิยะและ Golf Channel จัดนะครับรวบรวมผลโหวตของนักกอล์ฟทั่วประเทศเลยนะครับเพื่อจัดอันดับอุปกรณ์กอล์ฟนะครับไม่ว่าจะเป็น driver นะครับชุดเหล็กหัวไม้แฟร์เวย์พัตเตอร์ลูกกอล์ฟนะครับมาดูว่าใน list เนี่ยอันไหนเป็นตัว top กันบ้าง
เราไปเริ่มกันที่ driver เลยไหมปอาม
ดีครับ driver ที่ได้รับความนิยมนะครับเรียงมาเลยครับโปรบอสมีอะไรบ้าง
Callaway ครับ Paradym นะครับผมแต่ตัวที่2ครับ Casco ไม่ได้ยินมานานแล้วนะ
Casco นี่ แต่แสดงว่าตลาดยังดีอยู่คนใช้เยอะอยู่
แสดงว่ายังดีอยู่ครับ ตัวที่3 Mizuno ครับ
Mizuno นี่ผมก็ใช้อยู่ไอ้ตีดีจริงตัวที่สี่
<laughs> Ping G430 ครับ
อันนี้สายพลังนิดนึงนะ
สายพลังสายตรงครับผม แต่ผมอยากใช้อันนี้มากเลยครับตัวที่5ครับซอสครับ
คุณอายุไม่ถึงไม่ได้ตัวนี้นะครับค่อนข้างจะเป็นรุ่น senior ต้องบอกว่านักกอล์ฟส่วนหนึ่งเป็นนักกอล์ฟ senior ค่อนข้างเยอะและต้องการระยะ
ยืนอยู่ข้างๆผมก็คนหนึ่งนะ
ผม senior จริงแต่ผมยังอายุยังแบบ
อันน่ะ
เพิ่งเริ่มอ่ะ
อัน
ยังไม่ต้องถึง
<laughs> โอเคต
ต่อัไป
วอะไรครับ TaylorMade Stealth 2ครับผม
อันนี้นิยมแน่นอนเพราะว่าเปิดไปทุกถุงแทบจะมีหมด
นิยมแน่นอน สายซิ่ง Kevlar สวยมาก
ใส่ซิ่ง สวยมากครับตัวนี้
ตัวถัดไปนะครับเป็น Titleist TSR 2ครับ
อันนี้ก็นิยม Titleist คือฮอตอยู่แล้ว
อันนี้นิยม มันเรียบหรู
นะก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ทุกคนเห็นแล้วนะครับคุ้นชื่อกันหมดเลย มาที่ไฮบริดกันบ้างครับอันนี้ก็นะครับ basic เลย Callaway นะครับ Honma Casco ST 230 Ping Titleist นะ ค่อนข้างจะ segment เหมือนเดิม
ใช่ครับ segment ใกล้ๆเดิม
มาถึงชุดเหล็กกันบ้างนะครับก็มีวันนี้นะครับนำมาโชว์อยู่ 4 รุ่นนะครับก็จะเป็น
ครับผม
Mizuno นะครับ Pro 241 Ping i525 นะครับก็ได้รับความนิยมรวมทั้ง Callaway Apex
สเว ครับผม
21 นะครับแล้วก็ Honma T World
แสดงว่ามีความนิยมตรงนี้ต้องบอกเลยว่าตีง่ายแน่นอน
ซึ่ง โอ้โหแน่นอนเพราะตลาดนักกอล์ฟคือเน้นตีง่ายเวชนะครับก็จะมีนี่นะครับ Callaway นะครับ นะครับ Honma Casco
Mizuno
Mizuno Ping TaylorMade ซึ่งก็เรียกว่าเป็นตัวที่ได้รับความนิยมเช่นกันมาดูอีกตัวที่คนอยากรู้มากๆก็คือพัตเตอร์นั่นเองครับ
อาวุธสำคัญเลยนะพวกอาพัตเตอร์เนี่ย
สำคัญมากนี่ตัวนี้นี่เห็นไหมเรียกได้ว่าไม่ได้มีแบรนด์ชุดเหล็กไง
ครับ
เป็น Evnroll
โอ้
นะ Evnroll Honma Mizuno
เอาดิ
Odyssey Ping โอ Scotty Cameron มาด้วย
อ่า
นะดูราคาจะ 18,000 นะอันนี้มี TaylorMade นะครับตัวนี้จะเป็น Spider GTX นะนี่เป็นตัวใหม่ที่สำคัญ
มา ครับ
ยังไม่พอนี่มีไฮไลท์อีกคุณเห็นตู้ตรงนี้ไหม เขาเป็นจำลองชุดของนักกอล์ฟระดับโลกมาให้ดูกัน
ครับ
นี่เอ้ยเฮ้ย
หน้าเหมือนกันไหมครับเหมือนกันไหมครับ เหมือนกันไหม
ขอลายเซ็นเลยครับโอ้โหนี่นะครับ
<laughs>
มีหนวดเหมือนกันเลยนะอ่ะท่านนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเห็นแล้วรู้อยู่แล้วเขียนอยู่แล้ว จอห์นรามนะครับซึ่งจอห์นรามเนี่ย
อืม
จะเน้นเลย Callaway นะครับสปอนเซอร์ได้เป็น
อืม
Callaway แล้วก็เป็นไม้ที่เขาคว้าแชมป์มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ชุดต่อไปนะครับก็จะเป็นชุดที่ฮิเดกิมาเซียมานักกอล์ฟชาวญี่ปุ่นนะครับได้ใช้นะครับแล้วก็ชนะเมเจอร์มาแล้ว ซึ่งเป็นของยี่ห้อใดครับ
Srixon ครับผมบอกเลยว่าเป็นผมก็ใช้ชุดเหล็ก Srixon นะ
แหมเอาเชียร์
เอ๊ะเนี่ยเอาบ้าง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 
รีบดึงตัวเองเข้ามานะครับอันนี้ก็ราคาเนี่ยก็ต้องดูกันนะว่ามีอะไรบวกกันได้เท่าไหร่นะอันนี้มาดูของจริงได้ที่นี่นะถุงกอล์ฟก็น่าจะเป็นถุงที่เขาใช้จริงแบบนี้เลยนะครับ
อืม ผมอยากดูชุดนี้มากเลยผมบอกเลยผมอยากดูชุดนี้จริงๆผม
ผมก็เหมือนกัน ผมอยากได้ชุดนี้ด้วย
อยากได้ชุดนี้ด้วยโอ้โห
คือ แบบเก็บไปนี่ถุงนี่หล่อมาก
ถุงนี่บอกเลยว่า limited edition เลยนะครับอาม
limited มากๆอ่ะท่านนี้คือใครของใครบอกมา
ใครไม่รู้จักนี่โกรธเลยนะครับ Rory McIlroy ครับ
เนี่ยจะบอกว่าเป็นนักกอล์ฟที่เรียกได้ว่าสร้างชื่อเสียงและสีสันและวงสวิงนี่โอ้โหหนักแน่น aggressive แต่จบนิ่งๆเลย หล่อมากๆนะครับอ่ะของเขาใช้ของอะไรครับส่วนใหญ่
เป็น TaylorMade ทั้งเซตเลยนะครับผม บอกเลยว่าถ้าใครเอาขาไปเฉี่ยวใกล้ๆเขานี่คืออาจจะขาดได้ตอนเขาเหวี่ยง
โอ้โห
driver นะ
คมมาก
คมมากครับผม
โอ้โหเรียกได้ว่าหล่อมากๆเลยนะฮะแล้วถุงกอล์ฟเนี่ยสวยจริงๆนะฮะ ซึ่งท่านผู้ชมนะครับสามารถมางานนี้ได้นะครับงานนี้เริ่มตั้งแต่นะครับ28 November ถึง 11 December ก็คือธันวานั่นเองใกล้ๆแล้วเนี่ยเกือบจะหมดแล้วต้องรีบๆหน่อยนะ
เฮ้ย โอ้โห
แล้วจะบอกว่านอกจากนั้นนะครับถ้าคุณมาเสาร์อาทิตย์นะมีวันเสาร์อาทิตย์นะครับที่2
ครับ
3และเสาร์อาทิตย์ที่9กับ10เนี่ย เขาจะมีโปรชื่อดังมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกอล์ฟด้วยนะครับก็จะมีนะครับโปรออมศศิการสมบูรณ์ทรัพย์นะครับแล้วก็โปรภาคอัครมาศ
โอ้ โอ้โห
มาให้ข้อมูลกันด้วยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดยังมีโปรบอสเสื้อผ้าจากเกาหลีเป็นพรีเมียมเลยนะครับ
ครับ อืม
โปรบอสไปดูกันเลยครับ JDX
สายวินเทจอย่างผมต้องอย่างนี้เลยผมบอกเลยว่าสีนี้
นี่คุณนะต้องชุดนี้ถ้าคุณตีหน้าคุณโหดๆคุณต้องใช้ตรงนี้คุณจะหน้าหวานขึ้นมาทันที
ตายแล้วอาม
นะ แต่สวยจริงๆนะเสื้อผ้าเขาดูแบบ KLPGA มากนะฮะ
ใช่
เรียกได้ว่าดูดีมากๆแล้วก็วัสดุเนี่ย ผ้าเย็นมากเลยนะฮะ โปรบอสเรามาดูด้านนี้กันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น about glass
อืม
ซึ่งเกี่ยวกับหญ้าเทียมต่างๆ ใด ๆ ที่จริง ๆ มีหลาย ๆ บ้านนะครับที่ ไม่อยากได้พื้นธรรมดาแล้ว
ครับ
ทำเป็นพรมแบบนี้เลยนะครับ เป็น about glass ทำแล้วเหมือนหญ้าจริงมาก ๆ นะครับทำเป็นน้ำทำเป็นทรายก็ได้
โอ้โฮ
คุณอย่าตกทรายนะ เดี๋ยวตีขึ้นยากนิดนึงนะ อันนี้ก็เรียกว่ามีหลายอย่างเลยทีเดียวครับ
ครับ
แล้วนี่ก็มีนะครับเป็นที่ซ้อมพัตต์ด้วยนะแบบนี้เลยนะฮะ
อืม
ก็เรียกได้ว่าถ้าท่านสนใจนะครับ about glass นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ได้รับความนิยม คนที่มาในงานนี้นะครับ ที่งานที่ศูนย์การค้าธนิยะเนี่ยบอกเลยว่า นอกจากที่จะได้มาเดินดูนะครับ อุปกรณ์ที่มีการจัดอันดับให้รับความนิยมนะครับ รวมทั้งนะครับมีชุดเหล็กนะครับ ชุดอุปกรณ์ของจำลองของนักกอล์ฟระดับโลก
อ๋อใช่
ลายเซ็นนักกอล์ฟระดับโลก เสื้อผ้า JDX แล้วไหนจะมี About Glass อีก
อืม
แล้วมาซื้อสินค้าที่เป็นพรมที่ได้ลดราคาพิเศษนะครับ คุณยังมาได้ Merry Christmas กับต้นคริสต์มาสต้นนี้ด้วยนะครับ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่ามาทีเดียวครบเลยนะครับแต่ยังไม่พอ
มี มีอะไรแถมไหมมีอะไรแถมไหมพูดอย่างงี้ต้องมีอะไรแถมแน่นอน
มีอันนี้เขาจะบอกว่า บอกเลยว่าศูนย์การค้าธนิยะเขามีโปรโมชั่นกันด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นแคมเปญนะครับ
ครับ
แคมเปญที่ชื่อว่าธนิยะ Golf Summit นะครับ
อื
ซึ่งงานนี้นะครับธนิยะเนี่ยนะครับก็จะขอมอบของขวัญนะครับ
ม
และร่วมเฉลิมฉลองนะครับ สำหรับสิ้นปีนี้ให้แก่ลูกค้าพิเศษนะครับ ระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับถึง 4 มกราคมปี 67 นะครับ รับฟรี Driver Cover เมื่อซื้อสินค้า Driver Hybrid Wood Iron Set 5 ชิ้นขึ้นไปนะครับ
อืม
และรวมทั้ง wedge หรือพัตเตอร์ด้วยนะครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่านะเริ่มมีโปรโมชั่นแล้วแต่
เป็น gift ใหญ่เลยนะผมว่าแบบฉลองปีใหม่เลยนะ
ใช่ไหม ยังไม่พอนะครับ นอกจากนั้นนะครับ มี toiletry bag นะครับ เมื่อซื้อ Golf Apparel ก็คือพวกเสื้อผ้าอุปกรณ์นะครับ อาทินะครับ Golf Top นะครับ Bottom Skirt Shoe ก็คือเสื้อผ้ารองเท้าต่างๆ
โอ้
นะ ก็จะมีรับฟรี toiletry bag ก็คือเป็นอุปกรณ์ใส่พวกแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ยังไม่พอครับ รับฟรีนะครับ towel ก็คือเป็นผ้าเช็ดหน้านะครับ
ครับ
เมื่อซื้อ golf bag ถุงกอล์ฟนะครับ หรือว่า golf ball 2เซตขึ้นไป
อือฮึ
นะครับ ลูกกอล์ฟ2กล่องนะครับ
โอ้
ก็จะเรียกได้ว่าได้รับผ้าเช็ดหน้าไปนะครับ
โอ้โฮ
แคมเปญนี้นะครับธนิยะ Golf Summit เนี่ยก็จะมีนะครับสามารถเช็คได้เลยนะครับใน 14 ร้านที่จะร่วมรายการเนี่ยดูได้ยังไงนะครับ ก็จะดูที่ป้ายหรือสติกเกอร์ที่อยู่บริเวณกระจกหน้าร้านนั่นเองนะครับ
อืม ครับผม
จะเห็นชัดเจนเลย ซึ่งโปรโมชั่นอันนี้นะครับก็จะอยู่ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 4 มกราคมปี 67 เลยทีเดียวนะครับ
แสดงว่าใครอยากซื้อของขวัญปีใหม่ให้ผู้ใหญ่หรือว่าอยากซื้อไม้กอล์ฟชุดใหม่ให้
มาได้
เขาเรียกอะไรให้ของขวัญตัวเอง รีบมาซื้อได้ที่นี่เลยครับศูนย์การค้า
ครับ
ธนิยะนะครับผม
ครับผมซึ่งบอกเลยว่านะของแถมนะนอกจากได้ของที่ดีมีคุณภาพราคาดีแล้ว
ครับ
ยังจะได้ของแถมอีก
อืม
จากตัวโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ
แล้วเรื่องของอุปกรณ์ที่โดดเด่นในปี 2023 ครับงานถึงเมื่อไหร่นะครับวามย้ำอีกทีหนึ่ง
โอ้โหอันนี้ก็ห้ามดูเลยบอกเลยว่าตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง วันที่ 11 ธันวาคมซึ่งงานนี้ถ้านับรวมๆโดยประมาณเนี่ยอยู่มา
เดี๋ยวนะปาล์ม
2 อาทิตย์นะครับ ก็เรียกได้ว่าระหว่างเนี้ยเรามาถ่ายทำเนี่ยก็เริ่มแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นรีบมากันก่อนที่จะพลาดโปรโมชั่นนี้นะครับ
ครับ ใช่
ก็สำหรับท่านนักกอล์ฟนะครับที่สนใจนะครับ งานนี้บอกเลยว่าห้ามพลาด ถ้ามีโอกาสแวะมานะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าจริง ๆ นะครับ
คุ้มค่ามากๆเลยครับทั้งโปรโมชั่นทั้งเขาเรียกว่าผลโหวตแล้วก็เรื่องลดราคาผมบอกเลยว่าอย่างนี้เลยอยากให้ไม่อยากให้ใครพลาดเลยนะที่งานนี้ครับต้องมาได้ที่ไหนครับปาล์ม
นะ ศูนย์การค้าธนิยะครับ